เลย วันนี้ก็ ตัวนี้เป็นรีโมท LG นะครับ เรามาแนะนำการโหลดแอปนะครับของ ทีวี LG ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบเจอกับช่อง san หลงเน็ตกันอีกแล้วนะครับ ก็มีสาระดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราก็มา เกี่ยวกับทีวี LG เลย วันนี้ก็ ตัวนี้เป็นรีโมท LG นะครับ เรามาแนะนำการโหลดแอปนะครับของทีวี LG วันก่อนเราก็สอนของตัว Samsung ไปแล้วนะครับ ว่าเวลาโหลดแอป เราจะโหลดกันยังไง แต่วันนี้เราก็จะมาสอนของตัว LG กันบ้าง เพราะหลายคนก็ถามมาบอกของ LG จะโหลดยังไง เพราะพวกนี้มันจะไม่เหมือนกับระบบ Android นะครับ เวลาโหลดมันจะไม่เหมือนกัน ของ LG เริ่มแรกนะครับ การโหลดแอปเราก็กดนี่คือรีโมทนะครับ เรากดตรงปุ่ม Home ก็คือตัวที่เป็นรูปบ้านนะครับ กดไปหนึ่งครั้ง มันจะมีแถบขึ้นมาเนี่ย แถบด้านล่างนะครับ เราก็เลื่อน ไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนไปจนถึง ตรงนี้เลย LG Connect Store ตรงนี้ของ LG จะเขียนว่า LG Connect Store นะครับ แล้วก็กดตกลงไปหนึ่งครั้ง นะครับ ทีวี LG ตัวนี้เราแนะนำเป็นรุ่น UM 7300 นะครับ ตอนนี้เรา ทางทีวีเขาก็จะถามนะครับ จะถามว่า จะให้เรายอมรับข้อตกลง ตอนนี้เราก็กดยอมรับไปเลยนะครับ ยอมรับทั้งหมดไปเลย แล้วก็เลื่อนลงให้ปุ่มยอมรับเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็กด ตกลงปุ๊บ รอสักครู่ อันนี้เครื่องก็กำลังจะ อัปโหลด รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความไวของสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว มันก็จะสอน คร่าวๆนะครับ เราก็ปิดไปเลย ตอนนี้ก็มีแอปในนี้นะครับ เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple TV หรือว่าอะไรก็ตาม ตอนนี้ตัวไหนที่เราแอปตัวไหนต้องการที่เราต้องการนะครับ เราก็เลือกไปหนึ่งอัน สมมุติว่าเราจะโหลดอะไรดี อันนี้ก็ได้TV Hockey Game แล้วก็เลื่อน แล้วก็ทีวีก็จะบอกการติดตั้งจะขึ้นเป็นสีแดงตรงนี้ แล้วก็กดตกลงไม่เอาอันนั้น เราจะเลื่อนอันอื่น แล้วก็เลื่อนไปให้มันขึ้นสีแดงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ กดซ้ายขวาเนี่ย ซ้ายขวาขึ้นลงที่รีโมทตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาอันนั้นก็กดตกลง ครับผมนี่ตอนนี้ตัวติดตั้งมันจะขึ้นเป็นตัวสีแดงตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะโหลดแอปตัวนี้แล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ กดตกลง ตอนนี้เครื่องก็ดำเนินการโหลดอยู่ ใครจะโหลดแอปตัวไหนนะครับก็ทำเหมือนตัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็ แค่นี้เองมันก็โหลดได้แล้วของ LG เป็นระบบเว็บบอร์ดเพราะฉะนั้นการโหลดมันก็จะไม่เหมือนพวกระบบ Android ที่มันมี ระบบ Play Store ถ้า Play Store มันก็จะโหลดง่ายเพราะคนที่เคยเล่น มือถือแล้วมันก็เป็นระบบ Android มันจะโหลดคล้ายๆกันแต่ถ้าเป็นของ Samsung เป็นระบบ Tizen ก็สอนไว้ในคลิปถัดไปแล้วนะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วก็ของ LG ก็ทำเหมือนที่บอกนะครับตอนนี้ก็คือพอโหลดเสร็จมันก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็กด เข้าไปใช้งานหรือเข้าไปเล่นได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับแอปที่เราโหลดเสร็จแล้วนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าแอปมันไปอยู่ตรงไหนก็เหมือนเดิมนะครับกดปุ่ม Home เข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อน มาสุดเลยเพราะตัวนี้มันก็จะมาอยู่ตรงที่สุดตัวนี้นะครับนี่แอปที่เราโหลดเมื่อกี้ใครโหลดแอปอะไรไว้มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับลองเลื่อนหาในแอป ตัวที่เราโหลดเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เลือกเล่นได้เลยนั่นก็เกมมันก็มี easy medium อะไรก็ว่ากันไปใครที่โหลดแอปตัวไหนก็เข้าไปใช้ได้เลยก็ประมาณนี้เองครับ ไม่มีอะไรยากหรือว่าใครที่ยังสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจ อะไรก็ลองเม้นต์มาสอบถามมาคุยกันได้นะครับ ฝากช่องกันด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องให้ด้วยแล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวมีสาระดีๆหรือว่ามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดกัน ฝากช่องกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ